สวัสดีครับ ผมอุทัย ตาอุดม อายุ ห้าสิบห้า ปี อาชีพเกษตรกรรม จบปริญญาตรี สาขาสัตวศาสตร์ มีมติในที่ประชุมระดับตำบล ให้กับผมเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำรงชีวิต โดยการปลูกผักสวนครัว ไม้ผล เพื่อบริโภคภายในครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน การจัดการขยะ โดยการคัดแยกประเภทขยะในครัวเรือน ขยะประเภทที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ นำมาทำแปลงปลูกผัก พลาสติกสามารถนำไปกลั่นน้ำมัน ขยะเปียกสามารถนำมาทำปุ๋ยหมัก หมั่นดูแลทำความสะอาดบ้าน จัดสุขลักษณะภายในบ้านให้น่าอยู่ จัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบ รอบบ้านตัดหญ้าทำความสะอาดให้สวยงาม สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนในชุมชน ในการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติได้จริง และเห็นเป็นรูปธรรม เป็นคณะกรรมการบริหารจัดการตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ ตลาดละวอเจีย หน้าที่ว่าการอำเภอลำดวน ซึ่งจัดทุกวันศุกร์ การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน ร่วมจัดเวทีประชาคมเพื่อเผยแผ่ความรู้ ชี้แจงวัตถุประสงค์และประโยชน์ศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ร่วมเป็นคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้ การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แปรรูปอาหาร เน้นการทำเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตัวเอง ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เช่นร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา หมู่บ้าน วัด โรงเรียน การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง และต่อต้านการซื้อสิทธิ์ขายเสียง การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี คนในครอบครัวไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย เป็นวิทยากรและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การแปรรูปอาหาร เช่น การทำไข่เค็ม การทำปลาร้า การทำมะม่วงดอง มะม่วงแผ่น ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนและสังคม มีการปฏิบัติศาสนกิจโดยเข้าวัดทำบุญตามวัฒนธรรม ประเพณีของท้องถิ่นชุมชนเป็นประจำ ดำรงตนเป็นแบบอย่างตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักสามห่วง ประกอบด้วย พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และสองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับตามกฎหมายในบทบาทที่เป็นประชาชนคนไทย